นะะมากินเค้กโฮมเมดด้วยกันเค้กไข่ง่ายๆกินกับเด็กๆสามตัวนี่ today I make homemade cake for me and my children it's not very nice but <laughs> it's okay <laughs> urgent cooking เป็นสูตรเร่งด่วนนะคะรีบทำร,รีบกินก็เนื้อไม่ค่อยฟูยเท่าไหร่พอแก้ขัดได้ช่วงนี้โควิด1 9ระบาดนะเราก็จะไม่เพ่นพ่านกนะ็จะทำขนมนม,นมเนยกินเองที่บ้านนี่แหละ <c oughs> ต้องออกไปกินข้างนอกเจฟฟร์รีบเฮอ์โอเคไอจิงเค้กับมามีมามา You want to join me? You want to join mommy? You want to join mommy? Jeffrey, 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 you want some? No, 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 not now. Oliver you want some? They like bakery. Oliver, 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 crazy Oliver. I look? Are Ah, I'm Let me share you all. Okay, it's for Oliver. want To make a small pieces for them. อ่าอลิเวอร์เยอะ next one s h ชูบีดออลิเฟอร์ชูบีดเลดี้เฟอร์น่าจะให้คุณหนูออลี่ก่อนนะหล่อนเป็นเบดี้หนึ่งเดียวในนี้อ่เอหน็นไหย yummy ออลิเวอร์ It's yummy! They boy here likes to eat snacks, to Next one for Ali. This one for my Ollie. Okay. And that's it. Who wants more? And last one is Picky Jeffrey. No, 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 no. Jeffrey, Jeffrey. Let's give Ollie. Let me high. Look, Jayin, Jayin, Jeffrey, Let me give you for Jeffrey for Picky Jeffrey. Ah, Oliver, Oliver, you okay? You want more? อรลียโอเคเียอะ e จอยอ e ท t i n g and for mummy ชิมสิไม่ค่อย f u เท่าไหร่คุณผู้ชมก็จริงๆสูตรนี้เป็นสูตรนึ่งนะคะแต่เอาไปอบนะอืม mm. ได้อยู่นะความนุม่มความหอมความหวานความมันมวานกำลังดีย้อนม้อเจฟฟรนแน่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 มีแช่อยู่โอ้โอลิเวอร์อิตออลิเวอร์ยวนม้ออ่ะลองอ่ะอ่ะ enjoy ยวนม้อ เจฟฟรีย์วันมอไม่เคยปฏิเสธเลยเจฟฟรีย์นี่กินทุกอย่างในสากลโลกอืม It's okay. Not too bad. บ <laughs> มันจะเนื้อมันจะกรอบๆข้างนอกสาับฝรั่งเรียกว่าอบิดอบคู่มันจะอบนานไปนิดนึงมันก็จะกรอบนอกนุ่มในกลายเป็นว่าลงตัวนะปกติเนื้อนี้มันเค้กน,นี้มันจะไม่คล้ายเค้กสปันมันจะนุ่มๆฟูๆแต่ว่าเราทำแบบ ตีขายไม่ฟูดีมันก็เลยอลีโอเคอลียก็อินจอยมากเลยนะเจฟฟรีย์อยู่หอมาอะู่ไหม อ่ะมีกิฟจิมออล i เ e อยู่ันมาวันมาอลิเวอร์ไองมลุวันอาบิดมอยิงมยัง Are you full? How about Ollie? Oh she eat all. You want more Ollie? She will enjoy burger. How about Piggy, Jeffrey? A last one for you. You eat lot. So thai so tai You a lot. So Everyone enjoy my homemade cake. <laughs> <laughs> Not perfect, but it's okay. Mm. Oliver, mm, last one for you, last one. Okay. Good night Thank you for watching ขอบคุณที่ติดตามนะคะเจอกันใหม่บ๊ายบาย